วัสดีทุกคน วันนี้ก็จะมาทำ ASMR เหมือนเดิมนะทุกคนเนาะ ทุกคนยังจำกันได้ไหม <laughs> ก็ว่างๆแล้วนะทุกคนนะ ก็จะลองมาทำ ASMR เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็วันนี้ออกนอกสถานที่นะ ที่น้องน้องสระเนาะ เลี้ยงปลาปลาปลาปากปลานิลนะทุกคนเนาะ ก็นอกสถานที่เหมือนเดิม ได้ยินไหมทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะ ก็ยังไงก็ขอโทษเนาะทุกคนเนาะที่ไม่ได้อัดคลิป ASMR เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าไม่ว่างก็เลยได้ทำคลิปแบบแนวธรรมะเนาะ ก็เห็นว่าแบบว่าตอบสนองดีเหมือนกันนะ กับแนวธรรมะ แต่ตอนนี้ผมจะลองทำสองแนวสองแบบเนาะ แบบแบบอ่า ASMR ด้วย แล้วก็ธรรมะด้วยเนาะ ถ้าใครยังชอบผมทำ ASMR เหมือนเดิมนะ ก็ลองคอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าให้ทำเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้เนาะ ผมก็จะลองทำเนาะ แล้วก็ไม่ออกกล้องด้วย ทำแบบปิดหน้าด้วย แล้วก็ใส่เสียงเฉยๆ แล้วก็ทำแบบออกกล้องแบบนี้ด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ออกนอกสถานที่ด้วยนะทุกคนเนาะ ก็ทุกคนลองคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็ชอบผมอ่าก็ยังมีนะ เอฟ ซี ที่ชอบที่บอกผมให้ผมทำ ASMR เหมือนเดิม ก็ยังเห็นคอมเมนต์อยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะทำเนาะ ทำให้ดู โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ปกอันนี้เนาะ ผมจะลองทำแบบนี้นะผมก็คิดว่า เอฟ ซี จะไม่จำกันแล้วนะ <laughs> เพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้ลงคลิป ASMR นี่ ก็คิดว่า เอฟ ซี จะไม่ได้จำกัน หรือว่าลงลืมกันแล้ว ก็ยังไม่ลืมนะ ผมก็ยังทำ ASMR เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ไม่ได้ลืมเนาะ ไม่ได้ลืมไม่ได้ลงเนาะ ก็แค่ไม่มีเวลาทำเฉยๆนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณอ่า กี่ทุ่มวะ แสงตะเวน คือถ้าประเทศลาวก็จะเป็นอยู่ประมาณห้าโมงเนาะช่วงนี้เนาะห้าโมง คือ ทางไทยเรียกว่าอะไรผมผมไม่รู้กี่ทุ่มก็ไม่รู้นะ ห้าทุ่มหรือเปล่า โอเคนะ ก็ห้าโมงเย็นหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็แสงตะเวนอ่อนๆตกที่ตกดินเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะผมจะลอง เอาตัวนี้ หรือว่าชอบเสียงเคาะหรือเปล่า โอเคเนาะทุกคนเนาะผมจะไปที่ที่หนึ่งที่มันมีเหล็กเนาะทุกคนเนาะ โอเค หยุดก่อน อืม ยางติด โอ้ย มียางด้วย โอเคเนาะทุกคนเนาะ ลองฟังเสียงน้ำก่อน อาจจะเป็นยังไงบ้าง มีปลาก็ขึ้นด้วยนะ คิดว่าผม เอาหัวอาหารให้มัน มันขึ้น โอเคเนาะทุกคนเนาะก็ ประมาณนี้แหละ ที่จะทำ ASMR นอกสถานที่ โอเคเนาะทุกคนเนาะก็ ประมาณนี้เนาะ ก็ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนนะใครยังชอบอยู่ หรือไม่ชอบเนาะก็บอกด้วยนะคอมเมนต์บอกว่าให้ทำยังไงบ้าง ASMR ที่ที่จะ ขยายตัวได้ดีนะ บอกด้วยนะว่าต้องทำยังไงเรื่อง ASMR ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน อืมรู้แบบคร่าวๆนะทุกคนนะก็ยังไม่แบบคล่องแคล่ว โอเคเนาะทุกคนเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะทุกคนนะ อ่ากดกดคอมเมนต์คอมเมนต์ด้วยนะเออกดคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็บอกด้วยว่าให้ทำยังไงสอบแบบไหนเนาะ ก็บอกคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนนะก็ยังไง ฝากติดตามเหมือนเดิมนะทุกคนเนาะฮัก เอฟ ซี เหมือนเดิมเด้อ ฮัก เอฟ ซี เหมือนเดิมฮักคนกดคอมเมนต์คนกับไลค์คนดูเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะก็ยังไง ฝากติดตามบ๊ายบายจบแค่นี้แหละรัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อ